ไหน ดูพอดิ ไปยัง สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพอจะมาเดินโชว์ครับ พอ3 เดือนครับ เดินโชว์แข่งกับเพนกวินครับ ไปเพนกวินไปก่อนเลย ไป พอ3 เดือนครับเดินโชว์ครับ วิมันมาแล้วเพนกวินนกรอบแล้ว เอาเดิน เดิน3 เดือน เป็นไงล่ะ3 เดือนอ่ะ8 โลอ่ะ3 เดือนโอ้ยกลัวกลัวเอ้ยมันดับแล้ว เพนกวินดับแล้ว เอานั่งก่อน กดปุ่ม เนี่ย อยากเดินเหมือนเขาสิ หัวดูหัวถ่ายใกล้หัว หวีก็ไม่ลงเจอผีมาผีหลอก เตะเขาทำไมล่ะ ไม่แกล้งเขาเหรอแกล้งเพนกวินเหรอ เพนกวินกินไข่เลย กินไข่เลย เพนกวินกินไข่ เอ้ยเพนกวินกินไข่ทอด กินคอเลย เพนกวินกินคอโอ้ยทอดตายแน่เลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเพนกวินกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขาเหยียบเลย
โอ้ยเท้าหนีบ
โอ้ยตายตาย เพนกวินกินเลย กินเลย โอ้ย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 สู้สู้ สู้โอ้ยเตะออกเลย3 เดือนเลย โอ้ยเพนกวินมันตายแล้ว เอ้าช่วยมาหน่อยสิ มีเพื่อนแล้วมีเพื่อน เอาไปโอ๊ย เดินตามเพื่อนไปเลย เดินตามเพื่อนไปเลย จับเพื่อนเพื่อนกัดไข่เนี่ยว้ายเตะเพื่อนล้มเลย เอาไปไม่มันสนใจนะพอสนใจเนี่ย นี่เขาเดินเขาไม่ได้เต้น เอาหลบเขาหน่อยสิ เอากินไข่แล้วมันหาแม่แล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย ไป bye bye พอแล้วเหนื่อยแล้ว bye bye ไปนอน bye bye สวัสดีครับก่อน ครับ ครับ โอเค bye